ดึงเอาความตระหนี่ออกมันยากนะเพราะเราหวงการนอนเนี่ยมันเริ่มหวงใช่ไหมมันหวงกัน พอเวลามันตระหนี่ทำยังไงไม่ได้ฝืนเลยรับปากเลยโอเคเดี๋ยวอาจารย์ไป จบเลย สัจจะวาจาต้องรักษาให้ได้ในเมื่อปวารณารับปากไว้แล้วว่าจะไปตื่นเช้ามึงต้องลุกขึ้นไปให้ได้ ก็ลุกขึ้นไปได้ในเวลาเช้า อย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเรียกว่าการละความตระหนี่ออกจากใจใครทำแบบนี้ได้บ่อยๆซ้ำๆสละอะไรที่ตัวเองหวงมากๆสละได้ได้ความเป็นอริยบุคคลได้ด้วยเพราะมันกำลังกระชากความเป็นตัวเป็นตนออกกระชากความยึดมั่นถือมั่นของตัวเองออกใครทำได้นี่แหละเป็นหนึ่งในการปฏิบัติเราละได้ตลอดเวลา เดินกวาดวัดก็เป็นการละความตระหนี่ มาช่วยงานวัดก็เป็นละความตระหนี่เราอยู่บ้านก็ได้นี่เราไปขวนขวายในการทำมาหากินหาเงินหาทองก็ได้ช่วยกันเก็บเก้าอี้หลังจากเสร็จงานเสร็จช่วยกันเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยไม่ใช่มาเสร็จแล้วก็ไปกินอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นหนึ่งในการละความตระหนี่เราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเอ้ยฉันเป็นคุณหญิงคุณนายฉันเป็นแต่งตัวสวยงามฉันเป็นคนมีระดับฉันถวายเงินให้วัดเยอะฉันจะมาจับเก้าอี้ได้ไงให้คนอื่นที่ไม่บริจาคเงินเป็นคนทำไปนี่หวงได้เห็นไหมมันหวงในกิเลสตัณหาตัวเองมันหวงในอีโก้ในทิฏฐิของตน วิธีการทำลายมึงลากคาบลงไปเดี๋ยวนี้เดินไปเก็บเก้าอี้เดี๋ยวนี้เดินไปกวาดวัดเดี๋ยวนี้นั่นแหละการทำลายทิฏฐิตน ตัวเองมีอีโก้ตัวไหนดีดขึ้นมาทำลายทิ้งเดี๋ยวนั้นเลยนั่นแหละมันเป็นความได้ถึงอนาคามีนี่คือการปฏิบัติ การทำงานในวัดก็เรียกว่าการปฏิบัติธรรมถ้าเราเข้าใจวิธีการปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องเราจะปฏิบัติธรรมได้ตลอดเวลาไม่มีเวลาใดที่ละเว้นจากการปฏิบัติได้เลยแม้แต่ชั่วขณะลัดนิ้วมือเดียว เห็นไหมมันมีการปฏิบัติได้ตลอดเวลาเห็นใครทำอะไรเราเห็นเขาทำไม่ดีอย่าไปเพ่งโทษเขาเมื่อก่อนเราเคยเพ่งโทษเขาทำไมทำสันดานแบบนี้นิสัยไม่ดีเลยชี้โทษเขาไหมไม่แต่นั่งนินทาเขาในใจเปลี่ยนใหม่ เรามีสติสัมปชัญญะรู้เห็นไม่พอใจเกิดขึ้นตามดูตามรู้อาการทางใจตัวเองเราจะไปสนใจกับเขาทำไมเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเราละทิ้งอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาไม่เกี่ยวข้องกับเรางั้นเราละทิ้งไปดีกว่ากลับมามีความสำรวมระวังอยู่ที่กายของตัวเองไม่เพ่งโทษไม่ชี้โทษแก่ใครรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะชี้โทษเพ่งโทษของตัวเองว่าเราจะสำรวมระวังไม่ทำแบบเดียวกับที่เขาทำอยู่เพื่อไม่ให้เราเกิดอกุศลแบบนั้นเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราได้ เนี่ยทำแบบนี้จบเลยเห็นไหมปฏิบัติธรรมอีกแล้วเห็นไหมเจออะไรนิดหน่อยกระทบได้ยินใครนินทาอะไรใครเราจะไม่ทำการนินทาแบบเขาเจริญเมตตาเผื่อเขาว่าเขายังไม่มีความเข้าใจในสัจจะความจริงของโลกเขากำลังสร้างที่ไปของเขาคือภพของการนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยด้วยการพูดวาจาส่อเสียดยุยงให้ชาวบ้านเขาแตกกันตลอดเวลาเราจะถึงความสำรวมระวังด้วยการไม่ทำแบบนั้นแบบเดียวกับที่เขาทำแต่เราจะถึงความสำรวมระวังด้วยการไม่ประพฤติกระทำแบบนั้นแล้วเจริญเมตตาแก่เขาให้เขาเนี่ยมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังแล้วปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเพื่อให้เขาเดินออกจากวาจาส่อเสียดเหล่านั้นได้ ปฏิบัติธรรมไปได้ไหมปฏิบัติอีกแล้วนะ มันปฏิบัติได้ทุกขณะที่มีการก้าวเดินทุกขณะจิตที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบกับสิ่งใดก็แล้วแต่กระทบเข้าหาใจเราพิจารณาใคร่ครวญให้อยู่ในฝ่ายกุศลอย่าวิ่งเข้าหาอกุศล ดับอีกแล้วเห็นไหมอกุศลดับกุศลเกิดความเคยชินนอนในสันดานเกาะอยู่กับกุศลตลอดเวลา ถ้าอกุศลไม่สามารถแทรกได้เลย เพียงปลายขนทราย ปลายขนทรายอกุศลจับไม่ได้เลย ปรินิพพาน ให้มันติดกุศลอย่างเดียว ไม่ให้มันหลุดไปได้เลย นี่ทำให้ได้ อย่างนี้เนาะ เห็นไหมบอกแล้วคำถามหนึ่งตอบยาว กูจะตอบยังไงหมดแล้วทั้งปึงเนี่ย
สวัสดีครับอาจารย์ผมแฟนพันธุ์แท้อาจารย์เลยดูทุกไลฟ์นะครับแต่เมื่อคืนเห็นอาจารย์ของขึ้นมากเลย
จ้า
ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรกับใคร
กูกำลังจะมีปัญหากับมึงเลยตอนเนี้ย
ขอสารแหน่นะ อยากรู้
<laughs>
เมื่อคืนก็ตามดูอยู่
ไม่มีอะไร อาจารย์ก็ด่าไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละ คืออาจารย์กำลังตำหนิต่อสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน สังคมเราทุกวันเนี่ยมันเป็นสังคมแห่งความเสื่อมทรามในคุณธรรมจริยธรรม ทุกคนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านได้หมด โดยไม่สนใจว่าเขาผิดหรือเขาถูก อาจารย์เลยพูดขึ้นไปว่า คนเราทุกคนในปัจจุบันเนี่ยชอบวิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้าน แต่ลืมไปถามเขาว่าเขาทำจริงหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่อาจารย์กำลังตำหนิต่อสังคมเมื่อวาน แต่เวลาจะตำหนิมันดูเหมือนโกรธ แต่ความเป็นจริงจะไม่ได้โกรธนะ อาจารย์รู้ตัวอยู่ว่าในขณะนั้น ถ้าอาจารย์โกรธ อาจารย์จะไม่พูดเป็นเหตุเป็นผลได้มากขนาดนั้น คนโกรธมันจะพูดไม่มีเหตุผล ทุกอย่างจะไม่ขัด จะขัดแย้งกันหมด จะไม่มีอะไรกระสอดรับ เพราะมันอาศัยอารมณ์เป็นที่ตั้ง แต่ถ้าเราไปนั่งฟังแล้วตั้งใจฟังไม่สนใจน้ำเสียง ไม่สนใจหน้าตา ตั้งใจฟังแล้วพิจารณาจริงๆว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมันจริงไหม สังคมเราทุกวันนี้จะติใครก็ตาม สมมุติอย่างกรณีอย่างของอาจารย์เนี่ย เมื่อวานอาจารย์ว่า มันมีคนเอาอาจารย์ไปพูดว่าอาจารย์เนี่ยสอนให้คนพูดมึงพูดกูกับพ่อแม่ ทั้งที่จะไม่เคยสอนเลย มันไปตีความไปตัดบางส่วนไม่ฟังคำอธิบาย แล้วก็ไปพูดกันว่าอาจารย์สอนแบบนั้น อาจารย์ไม่เคยสอนเลยด้วยซ้ำ อาจารย์แค่ด่าว่าถ้ามึงทำสันดานแบบนี้อย่างนี้มึงก็พูดมึงพูดกูกับพ่อมึง มึงลองดูซิว่ามึงจะสำรวจระวังมึงจะทำกับเขาลงไหม แล้วอาจารย์ก็สอนต่อไปว่าสันดานแบบนี้เป็นสันดานสันเลวเลวชั่ว มึงไม่รู้จักกาลเทศะในการพูด ไม่ตัดไอ้ตรงท้ายไป ตัดเฉพาะตรงตอนต้นที่เปรียบเทียบให้ฟังว่าอย่างนี้มึงก็พูดกับมึงกับกูกับพ่อแม่มึงไปเลยสิ ไม่ฟังคำอธิบายตอนท้าย ตัดไปแค่นี้ แล้วก็เอาไปด่าเขาว่าอาจารย์เนี่ยสอนให้คนเนี่ยพูดมึงพูดกูกับพ่อแม่ อาจารย์ด่าฉ่ำมากตอนท้าย คำว่าด่าฉ่ำหมายความว่าด่าต่อคนที่มันเนี่ยมีความเห็นผิดแบบนี้ในเรื่องนั้นตอนท้ายไม่ตัดไป สุดท้ายจะบอกว่าเวลาเราจะตำหนิติติงใคร ถามเขาหรือยังว่าเจตนาเขาสอนเพื่ออะไร ถามเขาหรือยังว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นจริงตามที่ตัดคลิปมานี้จริงไหม รายละเอียดทั้งหมดเป็นยังไง ไม่ฟัง เหมือนทนายไม่ได้ฟังอาจารย์พูดทั้งหมดในคลิปอะ แล้วก็เอาไปฟ้องร้องกล่าวโทษอาจารย์ สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดความเข้าใจผิด เกิดประเด็นในสังคมดราม่าเต็มไปหมด เพราะอะไร เพราะฟังไม่จบเรื่อง ฟังไม่จบทั้งหมดเอาไปปั่นกระแสก็จะเกิดปัญหาอย่างคนฟ้องอาจารย์มาตรา112อ่ะไปแอบถอนนะ อาจารย์ไปรู้มาว่าเขาไปแอบถอนคดีออก อาจารย์งงมากเลยไปแอบถอนเพราะอะไรเพราะเขารู้แล้วว่าเขาจะโดนฟ้องกลับได้ ปัญหาเกิดสิเพราะอะไรเพราะเขาเนี่ยไปมีปัญหาตรงที่ว่าอาจารย์ไม่ได้ทำผิดจริงอาจารย์พูดในบริบทหนึ่งเขาไปตีความในบริบทหนึ่งเนี่ยเพราะอะไรไม่มาถามอาจารย์ก่อน ดังนั้นต่อจากนี้ไปพวกเราในสังคมต้องตื่นตัวอาจารย์เนี่ยกระตุกคนในสังคมเพื่อให้คนในสังคมเนี่ยรู้ตัวว่าเวลาเราจะด่าใครจะวิพากษ์วิจารณ์ใครมันมีโทษนะวจีกรรมมันเกิดแล้วนะ เรารู้เจตนาเขาชัดเจนหรือยังว่าเขาทำเพื่ออะไรไม่รู้ด้วยซ้ำเรารู้ไหมเขาวิพากษ์วิจารณ์แบบไหนไม่รู้ด้วยซ้ำเรารู้ไหมเขาวิพากษ์วิจารณ์ใครไม่รู้ด้วยซ้ำเรารู้ไหมเจตนาที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เจตนาเรื่องนั้นคืออะไรไม่รู้ ไม่รู้ทำไมเราถึงวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิเขารุนแรงขนาดนั้นทั้งที่เราไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ที่มาที่ไปไม่รู้เงื่อนต้นเงื่อนปลายแต่เราวิพากษ์วิจารณ์เขาเรียบร้อยแล้วทำไมไม่ถามก่อน และจะยกตัวอย่างว่าในครั้งสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้ยินได้ฟังเรื่องไม่ดีจากสาวกของพระองค์คนใดคนหนึ่งพระองค์ยังไม่พูดนะว่าผิดหรือถูกไม่วิพากษ์วิจารณ์ไม่แสดงไม่สอนไปเรียกมาว่าไปเรียกคนนั้นมาคุยกับเราว่าจริงหรือไม่จริงเมื่อมายืนต่อหน้าพระองค์พระองค์ถามว่าเธอพูดแบบนั้นจริงไหม อย่างกรณีของสาติเกวัตบุตร ไปพูดว่าวิญญาณเนี่ย เวียนว่ายตายเกิด วิญญาณเนี่ย เวียนว่ายตายเกิดในระบบสังสารวัฏนี้ไม่ตาย ไม่ตาย พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเธอพูดอย่างนั้นจริงเหรอไปเรียกสาติเกวัตบุตรมา สาติเกวัตบุตรก็อธิบายพระพุทธเจ้าฟังแล้วบอกว่าจริงตามนั้นที่พระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าได้ยินได้ฟังมาพระพุทธเจ้าว่าเลยสาติเกวัตบุตรเธอเป็นโมฆะบุรุษเธอเคยได้ยินตถาคตพูดที่ไหนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเรามีแต่สอนว่าวิญญาณนี้เป็นปฏิจจสมุปบาทธรรมอาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นอาศัยเหตุปัจจัยในการตั้งอยู่และอาศัยเหตุปัจจัยในการดับไปวิญญาณไม่เวียนว่ายตายเกิดแต่วิญญาณเกิดดับตลอดวันตลอดคืนไม่เคยหยุดเกิดดับเลย แล้วจะมาบอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดได้ไงเธอเป็นโมฆะบุรุษเรียกมาถามก่อนถึงตำหนิ แต่ทุกวันนี้ในสังคมเราอาจารย์ไม่เห็นมีใครที่เอาอาจารย์ไปด่าทักมาถามอาจารย์สักคนว่าอาจารย์สอนด้วยเจตนาอะไรพูดคำคำนี้ด้วยวิธีการแบบไหนในสังคมเราทุกวันเนี้ยอย่างในกรณีที่ดาราหลายๆคนโดนในเรื่องกรณีอะไรที่เพิ่งออกจากคุกมาเนี่ย อะไรเรื่องร้านทองอ่ะ
โกงทอง
แม่ตั๊กอะไรอ่ะนะอะไรอ่ะนะเคยไปถามเขาไหม ว่าเขาทำผิดจริงหรือเปล่าหรือเจตนาเป็นยังไงสุดท้ายตอนนี้เขาเดินปล่อยออกมา แล้วก็ไปสู้คดีอะไรกันต่อไปเราไม่รู้ด้วยซ้ำแต่ด่าเขาไหมด่าเขาไปเรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรื่องจริงๆเป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงเจตจำนงเจตนาในการที่ทำสิ่งนั้นทำไปแบบไหนยังไง ไม่เคยถามแต่เรากลับวิพากษ์วิจารณ์และด่าทอต่อว่าจนเกิดความเสื่อมเสียเดือดร้อนแก่บุคคลนั้นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเวลาเขาบริสุทธิ์เคยกลับมาขอโทษเขาไหม ไม่เคยเลยปล่อยให้เรื่องเงียบไปใช่ไหมนั่นแหละวิบากได้เกิดขึ้นแก่เขาแล้ว